โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดเดิมกันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม เฮ้ยไม่พ้นโหมดอื่นอะไม่พ้นไอ้โหมดนี้ตลอดอะเป็นโหมดที่ผมชอบอยู่นะไอ้โหมดเนี้ยมันทำให้ผมเสียงแหบได้อะ โอเคโอเคอย่าพูดมากประมาณผมเจอคู่อริอีกแล้วตอนที่ผมเข้ามา test skill test อะไรผมลืมไงท่านผู้ชมผมบอกตามตรงเลยคือผมลืมอะ โอเคโอเคผมเจอคู่อริอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ไปหาตีนก่อนแป๊บนึง ใช่บุฟเฟ่ต์วะเนี่ยใช่คู่อริเก่ากูวะ ไอ้ อะไร อะไรเล่า โอ้ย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 อ๋อ มึงอัดต้นไม้โอ้ยโอ้ มึงอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ตีนะมึง ตีนะมึงตีสามศพสามศพ ตีมึงเก่าอ่ะ กวนตีเหรอมึงอ่ะกวนตีเหรอ มาสิวะ ดำเนินขอนั่งงานก่อนขอนั่งงานก่อน มาดิ ไอ้ นี่ นะมึง พวกมึงเอาไง อย่าลอย ไอ้ไม่โดน โอ้ย อู้ ไอ้นะมึงไอ้นี่มันหลบได้ ไป ไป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  โอ้ยเอาอย่าไปกระโดดโอ้ยไอ้โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮีย อ้าวอะไร ติดต้นไม้ไปมึงอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Pathetic.
โอ้ มาดิดิ มึงเก่าอ่ะวะมึงเก่าอ่ะมึงแน่อ่ะโอ้เอา ทำไมตัวมึงเนี่ยคุ้นๆวะ ตัวมึงแต่งตัวคุ้นๆมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมึงแต่งตัวคุ้นๆเหมือนกูอลิเก่ากูเลยโอ้ยโอ้โอ้โอ้
Pathetic.
อะไรวะเนี่ย อย่ามามั่วอย่ามามั่วกันตรงนี้กูขอร้อง มึงอะไรกัน โอ้เดี๋ยว โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย มาดิมึงกับกูยังไม่จบ นี่ดิมาดิมึงกับกูยังไม่จบ กูข้องใจมึง กูจะฆ่ามึงกล้าฆ่ากันตีกูนี่นะมึง กูแค้นฝังลึกมากบอกเลย ไปเลย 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 หนักหนักหนักโอ้ยปล่อยกู โอ้ย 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 มึงอะไรเนี่ยอีเป็นชุดเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาดิวะ ฝีมือกูจะหายไปขนาดไหนเชียววะโอ๊ย ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกกู เฮ้ยนี่ โอ้ย กูขอ test ระบบ test skill ก่อนกูลืมไปหมด อะไร มึงอยากกันดิมึงอยากกันดิ อะไรกันเนี่ยโอ้ย โอ้ย ขอบคุณที่การให้ โอ้ย เดี๋ยว พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย มาดิวะ ไอ้เดี๋ยวมึงโอ้ย โอ้ โอ้ยแบกต่อกันเลย มึงเป็นอะไรกันเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้เป็นอะไรกันไอ้ โอ้โอ้โอ้อะไร อะไร ไอ้กูรู้ว่ามึงรอค่ะกูเดี๋ยว ไอ้สัตว์สามคนเลยอ่ะเดี๋ยว มึงโกรธแค้นอะไรกูกันขนาดนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยไปเลยอยู่ไม่ได้โอ้ย มึงโกรธแค้นอะไรกูกันตั้งสามคนน่ะ ไอ้เหี้ยเลือดกูน้อยใช่ไหมมึงถึงเล็งกูเนี่ย มาดิ อ้าวมึงใคร มึงใคร มาขอนั่งยานก่อนดิ แม่งเอ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ย ตีมึงไอ้เฮ้ย โอ้ยอย่าขัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขัด มึงจะขัดกูทำไมโอ้ย โอ้ย โอ้ย เจ๊กูขอโทษกูขอโทษ ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊กูขอโทษเจ๊เจ๊มึงโกรธแค่อะไรกูเนี่ยไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ อย่าอย่าอย่า อย่า มึงอะไร มาดิ ยุ่งนักเลยเจ๊ ไป ตรงนี้เลย ไป ไอ้ละมึงนี่ละมึง ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอยู่ไม่ได้โอ้ย แดกซากกูบอกเลยกูเป็นตัวแดกซากโอ้ย นี่กะจะลอยมันสักหน่อย กูจะลอยมึง เอ้ยมาดิ ไอ้มึงแดกซาก ตายมึง กูแก้แค้นกูสู้มึงไม่ได้กูว่ารออร่อยมึงอะ โอ้ยเอาไอ้เหี้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเอา
No more games.
ไอ้มันสบายไปเลย ดิขอดังยานก่อนดิขอดังยานหน่อยดิก่อนที่เสียงกูจะไม่มียาน ตรงโน้นเลยกลุ่มตรงโน้นเลย หนึ่งแป๊บนึงกูขอเล่นก่อนกูขอเล่นก่อน ไอ้ละมึง มาดิไปเล่นก่อน ตรงนี้เลย รอก่อน ไอ้มึงไอ้กูไม่เคยใช้ skill หนึ่งโอ้ยไอ้เจ๊นี่แกโอ้ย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  พวกมึงอะไรกันตีพวกมึงโอ้ยขัดโอ้ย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 อย่าเพิ่งกูขอร้องกูขอร้องกูขอร้องให้กูใช้ก่อน ไอ้นะมึงนี่มาดิแกนี่นะมึงนี่นะมึงนี่นะมึง ไอ้โอ้ยมันขัด skill กูโอ้ย
Pathetic.
ไปเอ้ยไอ้พวกเหี้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่งต่อกันเลยอ่ะมึงโกรธแค่อะไรกูเนี่ย โอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะผมเจ็บคอผมแล้วผมเหนื่อยของผมแล้ว โอเคผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะผมเหนื่อยผมละโอเคบาย